ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ TDC เหมือนเดิมวันนี้ผมก็จะมาแคร์เกมออนไลน์อีกแล้วครับแบบชิวครับไม่ต้องเครียดตลับเกมนี้ก็คือเกมอต้องเล่นเกมของลิชชานด์

เราก็ไม่ต้องไปห่วงอะเราเลียกของเราไปรบช i ่อๆแล้เล่นไปเชื่อๆ 너와 나 천생의 연분 그대 내 세상의 저우 The man is heading on ก็จบไปแล้วครับกับเพลงแรกของเราผมดูเนี่ยแน่ๆผมกา,เ <c oughs> า,ากเนี่ยไอยนะครับโอ้โหได้เอครับแหมยังได้เออยู่ลยเนี่ยผมมีดไปตั้งหลายตัวนะครับสี่สิบแปดตัวยังได้เอครับแหมได้ยังไงวะ เดี๋ยวเราจะลอ,ลองเล่นเพลงใหม่กันนะครับเพราะว่าผมไม่เคยเล่นครับเพลงนี้แต่เพลงนี้มันอาจะงเล่นบ้างอะไรบ้างป่ให้การบูรณาก็ุณต่อ,ต,อ,ต,อต้องรอคนนะคนใอนี้โคตรยิงเลยลองเล่นดูว้วครับ,รบจุดจุด Yes Listen to my world. Oh, oh, okay, let it go. Yeah. รู้สึกว่าผมไม่สนุกเลย <c oughs> นะครับก็ตามเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งอะไรนักหนาแล้วเลเวลก็นะก็ดูจากเวลโอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอแคสไว้ก่อนแค่นี้ครับเพราะว่าผมก็ต้องทำาานบ้านอีกแล้วครับ 너요좀 살찐 것 같다. 나? 아니야, 형이 덥졌어. 맞다 맞다 형. 아 내가 어제 소개팅을 했는데 와, 한번 들어봐.